เราจะสังเกตมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยหรือโจรกบฏมุสลิมนะไม่ว่าจะเป็นบูโรนะครับ อาร์ เค เค นะครับ หรือฮามัสเองก็ตั้งแต่ที่มาฝังตัวอยู่ในเมืองไทยก็มีบางส่วนนะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยเวลาถูกเจ้าที่ ฝ่ายความมั่นคงก็ ไปสอบถามนะครับไปสอบถามพวก ภาคประชาชนเขานะฮะชาวมุสลิมในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่บอกไม่รู้จักไม่ไม่รู้จักไม่รู้จัก แต่แปลกไหมครับ แต่เมื่อเกิดการต่อสู้กันจริงๆวิสามัญกันจริงๆเนี่ย พอเจ้าที่รัฐจับ โจรกบฏมุสลิมได้นะฮะ ชาวบ้านชาวมุสลิมก็จะมา บุกไปนะครับไปกดดันเจ้าหน้าที่รัฐนะครับว่าจะขอศพกลับมาอ้างของเดิมบอกว่าไม่ไม่เป็นญาติพี่น้องกันแต่พอถึงเวลาตายจริงๆเนี่ย แล้วจะมีการกดดันโดยเอาพวกผู้หญิงมุสลิมนำหน้าก่อน นะครับพูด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 ก่อนเพื่อให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องยอมนะครับจริงๆแล้วตามหลัก ตามหลักของกฎหมายไทยแล้วเนี่ยเวลาศพที่จะตายแบบนี้มันจะต้องมีการชันสูตรมีมีการพิสูจน์ศพก่อนนะครับกี่ชั่วโมงกี่อะไรต่างๆจะต้องมีเวลาให้ทางเจ้าหน้าที่รัฐเขาแต่นี่เขาจะกดดันเลยว่าต้องเอาศพไปภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับโดยอ้างว่าเดี๋ยวจะผิดหลักศาสนาอิสลามนะฮะ แล้วก็พอเอาศพไปได้ก็จะแห่ศพเป็นนักรบพระเจ้าแห่ไปทั่วหมู่บ้านของมุสลิมเขาในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งอย่างนี้เนี่ยมันก็แปลว่าอะไรหมู่นี้สนับสนุนโจร หมู่บ้านมุสลิมสนับสนุนโจรกบฏที่ฆ่าคนไทยพุทธฆ่าฆ่าพระฆ่าครูฆ่าทหารมาตลอดใช่ไหม นะครับรู้กันใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ แล้วที่น่าแปลกอย่างหนึ่งจำได้ไหมครับ ตอนเมื่อสองสามเดือนที่แล้วที่กลุ่มฮามัสจับจะไปจะไปหลอกคนไทยอ่ะนะครับแรงงานไทยที่อยู่ที่ปาเลสไตน์อ่ะนะครับก็พูดภาษาไทยได้ด้วยนะกลุ่มฮามัสมุสลิมที่อยู่ที่ปาเลสไตน์พูดภาษาไทยได้ด้วยแล้วก็ไปชวนจะชวนพูด เพื่อให้เอ่อเข้าใจว่า เป็นพวกเดียวกันพูดเป็นภาษาไทยเชิญชวนสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าอยู่ไหนครับพยายามจะพูดให้คนไทยที่หลบหนีอยู่ตอนนั้นน่ะหลบหลบอยู่เนี่ยเข้าใจว่าเป็นเป็นคนไทยด้วยกัน นะเพื่อที่จะพูดออกมาว่าอาอยู่นี่ แล้วจะได้จับเขาไปได้ ทำไมฮามัส กลุ่มฮามัสกลุ่มมุสลิมฮามัสที่ปาเลสไตน์ถึงพูดภาษาไทยได้ ทำไมโจรฮามัสที่จับตัวประกันคนไทยพุทธไปไปไปเป็นเชลยเนี่ยไปเป็นเชลยนะฮะถึงพูดภาษาไทยได้ แล้วมีบางคลิปนะครับมีการฆาตกรรมคนไทยอย่างโหดเหี้ยมนะครับตัดเนื้อตัดชิ้นเนื้อเลยนะฮะ ก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นมันหมายความว่ายังไง ทำไม พฤติกรรมของโจรมุสลิมทางฮามาส กับ โจรกบฏมุสลิม บี อาร์ เอ็น อาร์ เค เค นะครับที่อยู่ในเมืองไทยพฤติกรรมมันเหมือนกัน ทำไมโหดร้ายกับคนที่ไม่นับถืออิสลามเหมือนกัน นะครับนี่คือความคิดผมนะนะครับ
อืม ก็นี่แหละครับเราก็เลยแต่ ก็สังเกตไหมล่ะครับว่าท้ายสุดเนี่ย นักสิทธิมนุษยชนหรือสื่อมวลชนไทยหรือนักการเมืองไทย ก็ยังไม่สำเนียกเรื่องพวกนี้นะ ผมมีเรื่องมีข่าวสุดท้ายมันเป็นข่าวที่ผมมาอ่านแล้วผมรู้สึกมันไส้จริงๆมันไส้ทั้งสำนักข่าวมันไส้ทั้ง นักการเมืองที่ออกข่าวเอามาให้ข่าว ขออนุญาตนะเนื้อหามันค่อนข้างจะยาวหน่อยแต่ว่าอาจจะต้องอ่าน ยาวนิดนึง มันเป็นข่าวจากสำนักข่าว บี บี ซี ภาคภาษาไทย ผมส่งข้อมูลนี้ในไลน์คุณ เอสดูเนี่ยหัวข้อข่าวมันเป็นอย่างนี้ หัวข้อข่าวก็คือ อ่ะ อันนี้เป็นข่าวที่ เขานำเสนอวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเออยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย หัวข้อข่าวเปิดเปิดสถิตินักกิจกรรมชายแดนใต้ถูกฟ้องปิดปากสแลปหรือไม่กองทัพชี้แจงอย่างไร หัวข้อข่าวมันข่าวเนื้อหาข่าวมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวว่า เครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากกฎหมายพิเศษเปิดเผยสถิติจำนวนนักกิจกรรมภาคประชาสังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ซึ่งถูกดำเนินคดีที่เข้าข่ายฟ้องปิดปากหรือสแลปในช่วงปี สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าหกหก ว่ามีจำนวนอย่างน้อย สามสิบเก้า คนเป็นผู้ชาย สามสิบ คนและผู้หญิง เก้า คนโดยส่วนใหญ่เป็นผู้ทำกิจกรรมแสดงแสดงออกทางการเมืองอย่างน้อย ยี่สิบสอง คน พร้อมกันนี้นายอับดุลเลาะห์เงาะประธานเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากกฎหมายพิเศษตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าหน้าที่รัฐเริ่มมองว่าการแห่ศพผู้ที่ถูกวิสามัญฆาตกรรมในชายแดนใต้ได้กลายเป็นประเด็นอ่อนไหวต่อรัฐจนนำไปสู่การตั้งข้อหาผู้ไลฟ์สดเหตุการณ์แห่ศพและแย่งศพในเวลาต่อมา